ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Dragon Ball FighterZ นะครับก็เกมนี้นะครับเป็นเกมเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูน Dragon Ball นะครับใครที่ยังไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็ไปดูกันได้นะครับตามเว็บทั่วไปเลยนะการ์ตูนที่สนุกมากนะครับผมชอบส่วนก็เกมนี้นะครับเขาจะทำให้เราเข้าไปอยู่ในโลกของ Dragon Ball นะครับนะมีทั้งโหมดเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็โหมดต่อสู้ปกตินะครับแล้วก็มีออนไลน์ออฟไลน์ด้วยนะครับมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวเชียวนะฮะในวันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นโหมดออฟไลน์ให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็ยังไม่เล่นเนื้อเรื่องนะครับว่าเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นคร่าวๆให้ทุกคนดูนะฮะถ้าหากชอบก็อย่าลืมมาเข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันได้นะครับถ้าชอบเดี๋ยวผมจะทำเนื้อเรื่องให้ดูกันนะฮะ นะครับเจ้าโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับนะให้เราเข้ามาฝึกซ้อมกันได้นะครับในโหมดนี้ นะครับเหมือนเล่นกับบอทได้นะครับ มาเข้าไปดูเลยแล้วก็เลือกตัวละครเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ตัวละครที่เราสามารถเล่นได้นะครับตรงนี้ นะเราสามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับเราจะเลือกตัวไหนนะฮะ นั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโกฮังแล้วกันนะครับผมชอบนะครับ ชอบชอบร่างนี้มาก ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็จะบันบูมาครับ นะโงกุลก็มา
心を持ちながら激しい。
ฝั่งนู้นเอาฟิเซอร์แล้วกันนะครับ แล้วก็คิโตะนะครับ แล้วก็เอาเป็น เอาเป็นเซลล์แล้วกัน มา โอเคครับเดี๋ยวเราเลือกด่านเลยแล้วกันนะครับ หืมด่านนี้นะครับเป็นตอนที่โงกุลสู้กับฟรีเซอร์บนดาวดาเมกนะครับเล่นซะดาวระเบิดกันทีเดียวเชียว เปิดฉากขึ้นมาครับโกฮังยืนแอครอ เบ่งพลังไปอีกหนึ่งที
こっちから行くぞ。
โอ้ม แล้วก็ฟรีเซอร์นะครับ
孫悟空の息子です。
นะ พูดแต่ถึงโงกุลอย่างเดียวเลยฮะ
大きくなりましたね。
คนอื่นนี่ไม่มีเลยฮะ แค้นมากแค้นโงกุลมากครับตั้งแต่แพ้ไป ผมก็เล่นได้มาแค่ สองสาม ตานะครับ ถ้ากดผิดต้องขออภัย ถ้าดูแล้วมันตะกิดตะกิดใจต้องขออภัยด้วย มาฟรีเซอร์เป็นไง ได้แค่นี้เหรอฟรีเซอร์ เรียบร้อยโอ้โหถีบส้นเท้าตาย ฮิโตะมา นี่ปล่อยพลังอีกหนึ่งทีโคตรเท่ โกฮังในร่างนี้ครับเขาบอกเลยว่าสามารถล้มบูได้นะครับ ก่อนที่บูจะใช้ร่างเป็นสมบูรณ์ว้าอะไรเนี่ย คิโตะนายนี่เสียมารยาทมากเลยนะเรากำลังพูดอยู่ จ้า นี่เป็นไง เจอพลังของเราหน่อย เป็นไงล่ะฮิโตะนี่ เจอพลังของจอมันบูเข้าไปแล้วก็ดัน เตะ เป็นไงล่ะ อืม อืมเป็นไงล่ะเซล อืมเซลโอเคเซลเก่งมาก
どうした？
โหพลังขึ้นเต่าของโงกุลเมื่อกี้มันสามารถก๊อปปี้ได้นะครับสำหรับเซลนะฮะ ร้อยครับเราก็เป็นฝ่ายชนะครับโดยแค่โกฮังตัวเดียวนะครับ
戦いの勘が鈍ってるな。
ในรอบที่สองนะครับที่เราต้องเจอครับมีโงกุลปะทะกับโกฮังครับแล้วก็โกฮังปะทะกับฟรีเซอร์แล้วก็จอบันบูครับปะทะกับหมายเลขสิบหกนะครับ มามาดูกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เปิดฉากมาก็เป็นโงกุลเลยครับ ที่กำลังแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่า
そうだな。
แล้วก็ตามด้วยโกฮังนะครับในฝั่งตรงข้ามในร่างซูเปอร์ไซย่าสอง
もう許さないぞ。
ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสายฟ้านะครับ มาเลยลูก เดี๋ยวพ่อจะสั่งสอนให้ นี่เป็นไง โอ้โหโกฮังโคตรเก่ง โอ้โหตบไม่โดน โกฮังต่อยโกฮังต่อยยับเลยครับ นี่แล้วก็ เป็นไงไม่โดน ต่อเนื่องด้วยการเตะต่อยต่อเนื่องแล้วทุบลง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนมากแล้ว ทุบ เป็นไงล่ะลูก ฟรีเซอร์มากัน เตะ แล้วก็ทุบ โอ้โห ปล่อยพลังรัวๆครับ สวยมากลูกโกฮัง นี่เป็นไงล่ะ เอื้อ โกฮัง ผมชอบโกฮังมากครับในร่างนี้นะครับ นี่ หมายเลขสิบหกมานะฮะ เจอพลังของเราหน่อย บอกเลยว่าท่านมหาเทพปลุกพลังเราขึ้นมาแล้ว จอบันบูมาช่วยครับ ก็เป็นฝ่ายชนะอีกแล้วนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Dragon Ball FighterZ นะครับสนุกกันไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมไปเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับที่สำคัญครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ